สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมนำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพร้อมวัดกระช่องเปี่ยมราษฎร์นะครับ เอามาทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆกันนะครับ นี่ก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพร้อม วัดกระช่องเปี่ยมราษฎร์นะครับ เหรียญของหลวงพ่อพร้อมวัดกระช่องเปี่ยมราษฎร์เนี่ยก็จะ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ สองห้าสามห้านะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยม ในวงการพระเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลักๆที่พบเจอนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง ส่วนผิวเนี่ยจะออกไปในโซนลม ลมน้ำตาลหรือลมมันปูบางๆนะครับ ผิวลมดำเนี่ยเรา ยังไม่เคยพบเจอนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เรายังไม่เคยพบเจอนะสำหรับลมดำอาจจะมีก็ได้นะครับ อาจจะมีก็ได้แต่เรายังไม่เคยเจอแค่นั้นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้จริงๆแล้วดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก แล้วก็ของเก๊เนี่ยก็น่าจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอนะครับ ยัง ยังไม่เคยพบเจอในสนามนะสำหรับของเก๊เหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้เนี่ยราคาเนี่ย ก็ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีอยู่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพร้อมนะครับ ถ้าว่าเป็นพระที่สร้างในยุคปีสองกว่าสามกว่าเนี่ยหลวงพ่อพร้อมก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในหนึ่งใน เกจิหนึ่งในเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาศึกษาวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้ของผมกันนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะมีฝุ่นมาติดนะมีฝุ่นมาติดนะครับ อ่ะออกแล้วนะครับ อ่านี่ เหรียญของท่านเนี่ยก็ลักษณะของเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ เทียบกับเหรียญหลวงพ่อแสงวัดในเตาเนี่ยก็ เล็กกว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญหลวงพ่อเอียดนะครับ หลวงพ่อเอียดเออเนี่ยเท่าเท่ากับเหรียญหลวงพ่อเอียดนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดหนองอ่าหลวงพ่อเอียดวัดทุ่งหินผุดนะอันนี้ออกวัดตะแพน นะออกวัดตะแพนนะครับเหรียญเหรียญนี้ออกวัดตะแพน แต่ถ้าเทียบกับเหรียญหลวงพ่อแสงเนี่ยนะครับก็เล็กกว่าเยอะนะเล็กกว่าเยอะนะครับ อ่ะวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ หลักๆนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ดูพื้นเหรียญตึงเรียบนะครับ แล้วก็ตรงพื้นเหรียญเนี่ย มันจะมีผดนะครับ จะมีผดเยอะนะเหรียญรุ่นนี้นะจะมีผดเยอะนะนี่สังเกตดูตรงขอบเหรียญนี่นะ เวลาผมดูเนี่ยเวลาผมดูจุดแรกๆเนี่ยผมก็จะดูเนี่ยพวกผด นี่นะผดไอ้ซอกเนี่ยนี่นะไอ้ซอก มีผดเห็นไหมมีผดนะครับมีผด อันนี้มีผดนะครับมีผดเห็นไหม อันนี้มีผดเนี่ยผดนะครับผดผดนี่นะครับผดอ่าอันนี้สำคัญ นะครับสำคัญเหรียญรุ่นนี้มีผดเยอะนะครับมีผดเยอะ ผม พอจะมีคำตอบนะครับว่าทำไมผดเหรียญรุ่นนี้ถึงเยอะนี่ พื้นเหรียญเห็นไหมตึงเรียบแล้วก็มีผด นี่มีผดนะครับนี่มีผดนะครับนี่มีผดนะครับเห็นไหมผดผดดังนั้นเลยนี่ผดนะครับผด นี่นะผดเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับอ่าผมพอจะมีคำตอบนะว่าทำไม เหรียญรุ่นนี้ถึงมีผดเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวค่อย ค่อยอธิบายนะครับค่อยอธิบายนะเดี๋ยวดูจุดอื่นก่อน มีผดแล้วใช่ไหมครับหลังจากมีผดเราก็ดูพื้นเหรียญนี่พื้นเหรียญตึงเรียบเห็นไหม พื้นเหรียญตึงเรียบนะเส้นเสี้ยนจะไม่ค่อยมีนะครับพระ พระรุ่นนี้เส้นเสี้ยนจะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ดูพวก ความคมชัดของใบหน้านี่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับคมชัดดุดุนะครับ เม็ดตาคมคมนี่เม็ดตาคมคมเห็นไหม นูนนูนคมคมนะครับ ไรผมคมคมนี่ไรผมเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นคมคมเลยเป็นเส้นคมคมเลยนะครับนี่หน้าดุดุนูนนูนดุดุเห็นไหมนี่หน้านูนนูนนะครับหน้านูนนูนดุดุนะครับสังเกตดูนะนี่ใบหูติดคมชัดนะครับใบหูติดคมชัดสองข้าง แล้วก็องค์พระนี่ริ้วจีวร เป็นสันเป็นบั้งคมคม นะครับเป็นสันเป็นบั้งคมคมเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะ แล้วก็การแกะตัวหนังสือ พอซูมเยอะมันก็สั่นเยอะ นี่การแกะตัวหนังสือนะครับเขาก็จะแกะ แบบ อันนี้สำคัญนะครับ การแกะตัวหนังสือเขาก็จะแกะ แบบบรรจงเรียบร้อยสวยงามใส่ลายศิลป์หน่อยๆครับตวัด ตวัดปลายหางหน่อยๆเห็นไหมตวัดปลายหางหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ผิวของตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับผิวมะกรูดนะครับ คล้ายๆผิวมะกรูดเกิดจากอะไร ผมสันนิษฐานว่าพระรุ่นนี้ครับเขาแกะด้วยเลเซอร์นะครับเขาใช้เลเซอร์แกะนะครับเขาไม่ได้ใช้ อะไรอ่ะเขาไม่ได้ใช้สิ่วใช้มีดเซาะนะครับแต่เขาใช้เครื่องแกะเขาแกะด้วยเลเซอร์ พอแกะด้วยเลเซอร์เนี่ย การแกะด้วยเลเซอร์นะครับมันจะ เกิดขี้อะไรอ่ะเขาเรียกอ่า ขอโทษนะเขาเรียกว่าตะกันโลหะหรือว่าขี้โลหะเออนึกออกใช่ไหมครับเศษโลหะเศษโลหะ เวลาเลเซอร์มันกระทำต่อตัวบล็อกกระทำต่อชิ้นงานกระทำต่อเหล็กเนี่ยมันจะเกิดความร้อนแล้วก็มันจะมีพวกเศษโลหะที่เกิดจากความร้อนเนี่ยมันกระเด็น นึกออกใช่ไหมพอเศษโลหะมันกระเด็น มาโดนพื้นผิวเรียบๆเนี่ยก็จะเกิดหลุมแบบนี้นะครับเห็นไหม จะเกิดหลุมแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่จะเกิดหลุมแบบนี้นะครับนี่สังเกตดูนะ นี่อันเนี้ย ที่มันเป็นติ่งเป็นผดแบบนี้นะครับมันเกิดจาก ผิวของตัวแม่พิมพ์ของตัวบล็อกเนี่ยเป็นหลุมต่ำลงไปอ่ะหลุมลุ่มลงไปอ่ะแล้วเวลาเขาเอาโลหะไปกดนะครับโลหะมันก็จะติด ส่วนที่ลุ่มอ่ะมันกลับเป็นติดนูนในชิ้นงานนะครับอ่านะนึกออกใช่ไหม ครับเออก็แกะด้วยเลเซอร์นะครับผมสันนิษฐานว่าเหรียญรุ่นนี้จะแกะด้วยเลเซอร์นะครับ สังเกตดูนะครับ พื้นผิวของตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นผิวกรุขระเหมือนผิวมะกรูดเหมือนผิวมะกรูดบางๆนะครับนี่ขอบเหรียญก็เหมือนกันนะครับขอบเหรียญเหมือนกันนี่ครับจะกรุขระเห็นไหม กรุขระไม่ตึงเรียบนะครับเหมือนผิวมะกรูดนะเหมือนผิวมะกรูดนะครับ นะเหมือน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 เป็นผิวมะกรูดนะครับเหมือนเป็นผิวมะกรูดนะครับสังเกตดูนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ล็อกเลย นะครับ เส้นผมอะไรผมก็เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นผิวมะกรูดนะเหมือนเป็นผิวมะกรูดนะจะไม่ตึงเรียบนะครับจะไม่ตึงเรียบนะครับ นี่สังเกตดูนะ จะเป็นเส้นแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเล็กๆอะครับเล็กๆคล้ายๆกับเหรียญของพระครูอดุลคล้ายๆกับเหรียญของพระครูอดุลคุณาทานอ่ะเออนี่นะครับ จะคล้ายกันนะ นี่นะครับผิว ผิวอ่า พื้นพื้นผิวของเส้นยันของตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับนี่จะเป็นเม็ดนะครับ สังเกตดูนะจะเป็นเม็ดบางๆอ่ะเม็ดเล็กๆอ่ะนะครับเม็ดเล็กๆอ่ะ นะครับเหมือนเขาแกะด้วยเลเซอร์เหมือนเครื่องแกะเลเซอร์ครับประมาณนั้นนะ เห็นไหมอันนี้ด้านหน้านะ อีกอย่างหนึ่งด้านหน้านอกจากมีผดนะตรงผดเนี่ยครับ มุมของขอบเหรียญเนี่ยก็จะตึงนะครับจะ เป็นมุมที่ตึงคมนะครับตึงคมเห็นไหมลึกตึงคมนะครับ นี่นะเห็นไหมลึกตึงและคมนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยอาจจะมีเสี้ยนได้นะนี่เสี้ยนแต่มันไม่คมเหมือนกับเหมือนพระที่เขาแกะกับซิวกับมีดนะครับแต่นี่มันจะมีเสี้ยนนะครับเห็นไหมคลุมเสี้ยนเล็กๆนะ คลุมเสี้ยนนะครับ นะครับ อ่ะพลิกดูหลังนะครับดูด้านหลังต่อ นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะ พื้นเหรียญตึงเรียบก็จริงนะแต่คือมันไม่ได้เรียบแบบมีเส้นเสี้ยนเหมือนกับ เหมือนกับนี่เหมือนหลวงพ่ออัพเนี่ยนะครับ นี่หลวงพ่ออัพเนี่ยจะตึงแบบมีเส้นเสี้ยนรัศมีนะเห็นไหมตึงแบบมีเส้นเสี้ยนอ่ะ แต่อันนี้ จะตึงแบบเป็นหลุมอ่ะเออตึงตึงแบบไม่ค่อยเรียบนะครับสังเกตดูนะตึงแบบไม่ค่อยเรียบนะ พื้นเหรียญเนี่ยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยพื้นผิวของตัวหนังสือสังเกตดูนะครับ มันเหมือนจะเป็นผดเล็กๆเล็กๆคล้ายๆเป็นผิวมะกรูดนะเออนี่คล้ายๆเป็นผิวมะกรูดนะครับเห็นไหม ผดเล็กๆเล็กๆเม็ดเล็กๆอ่ะเห็นไหมลักษณะลักษณะเนี่ยนะครับลักษณะประมาณนี้เหมือนเขาแกะเลเซอร์นะครับเห็นไหม เม็ดเล็กๆนี่ตรงขอบเหรียญเนี่ยเห็นชัดมากนะครับขอบเหรียญ นี่ขอบเหรียญจะเห็นชัดนะครับ สังเกตดูนะ เห็นไหมนี่ขอบเหรียญนะครับ นี่ขอบเหรียญเหมือนผิวมะกรูดเลยนะครับเห็นไหม เหมือนผิวมะกรูดเลยเป็นหลุมกรุกกระกรุกกระกรุกกระแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเลยพระรุ่นนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกเหรียญเลยนะครับเขาแขวนด้วยเลเซอร์นะครับ นี่พื้นเหรียญนี่นี่ตัวหนังสือเนี่ยนะครับเห็นไหม ผิวมะกรูดกรุกกระกรุกกระนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองส่องดูนะครับส่องดู ส่องดูด้านหน้าก่อนนะครับส่องดูด้านหน้าก่อน นี่เห็นไหมครับพื้นเหรียญนะครับแบนตึงนะครับ แบนตึงเรียบนะครับแต่ไม่ค่อยมีเส้นเสี้ยนนะครับอาจจะมีได้นี่มุมนี้เห็นไหมจะมีเส้นเสี้ยนนะครับนี่มุมนี้นะครับ เห็นไหมนี่นะครับมุมนี้มีเส้นเสี้ยนนะ แล้วก็ตรงอื่นเนี่ยก็นี่นะครับเห็นไหมเสี้ยนนะครับเสี้ยน อ่าเห็นไหม นี่นะครับนี่นะครับแล้วก็จุดสำคัญนะจุดสำคัญที่ผมบอกไปอันดับแรกนะครับนี่มันจะมีผดนะครับนี่เห็นไหมจะมีผด ในมุมในซอกของขอบเหรียญนะนี่จะมีผดนะครับผดเห็นไหมผด นี่ผดนะครับ นี่ผดนะครับเห็นไหมผดแล้วก็มีเสี้ยนเล็กๆนะครับ นี่ผด อันนี้ผดนะครับ ฝั่งนี้นี่ เห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้จะมีผดนะครับ นี่ ผดเห็นไหมผดตรงขอบเหรียญนะ ในมุมในซอกนะครับ สังเกตดูนะ นี่นี่ไหมผดเล็กๆนี่เห็นไหมผดเล็กๆนะครับ ฟุบฟุบฟุบนี่ผดนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นธรรมชาติเป็นเบสิกของพระรุ่นนี้นะครับ ของแท้มีผดนะครับอ่าแปลกนะของแท้มีผด นะครับของแท้มีผดนะครับ พระบางรุ่นเนี่ยถ้ามีผดคือเก๊นะครับแต่พระบางรุ่นถ้ามีผดคือเก๊คือแท้เออนั่นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่อ่ะมาดูที่ ใบหน้าดวงตาของหลวงพ่อนะครับใบหน้าขององค์พระเห็นไหมนี่ดวงตาดุดุนะครับกลมกลม กลมกลมโตโตนะครับเห็นไหมกลมกลมโตโตนะ ดับไฟให้หน่อยนึง นี่เห็นไหมกลมกลม เห็นไหมกลมกลม นี่กลมกลมนะครับประมาณนี้นะเห็นไหมใบหน้าดุดุหนาหนา นูนนูนนะครับไรผมเส้นผมเห็นไหม นี่ไรผม คมชัดนะครับ แบบนึงอ่ะโอเค นี่นะครับเห็นไหม ไรผมเนี่ยคมชัดนะครับแต่ลักษณะการแกะของเส้นเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆเหมือนผิวมะกรูดนะครับเห็นไหมเม็ดๆเหมือนผิวมะกรูดเลยนะครับนี่นะสังเกตดูนะ นี่นะครับ เป็นเม็ดเหมือนผิวมะกรูดนะครับ ประมาณนี้นะเออตะกี้มันมืดไปนะครับตะกี้มันมืดไปนี่ส่องดูเห็นไหม นี่อันนี้คือเม็ดผดนะครับ ตะกี้ผมผมไปล็อกกล้องนะครับผมไปล็อกกล้องแล้วก็กล้องเนี่ยมันมันล็อกตัวเองนะครับเออนี่ อันนี้คือเม็ดผดนะผดฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือผดฝั่งนี้นะครับเห็นไหม นี่ผด อันนี้คือผดฝั่งนี้นะครับนี่ผดนะครับ เห็นไหม นี่เม็ดผดสองเส้นอ่าเม็ดผดสองผดนะครับแล้วก็จะมีเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับเห็นไหมเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับ นี่เสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับ เห็นไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ ดูใบหู มาดูดวงมาดูใบหน้าต่อมาดูใบหน้าต่ออ่ะดูใบหูเห็นไหมคมชัดลึกมีมิตินะครับนี่ข้างๆใบหูก็จะมีเม็ดหนึ่งเม็ดเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เม็ดหนึ่งเม็ดนะครับเม็ดหนึ่งเม็ดฝั่งนี้ใบหูคมชัดนะครับเห็นไหมคมชัดนี่ นะครับ นี่ โครงหน้าก็จะประมาณนี้นะรายละเอียดจะไม่ค่อยมีแต่ จะ ออกมาแบบนูนๆนะครับโครงหน้าเนี่ยจะนูนๆนะครับรายละเอียดเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็มาดูที่องค์พระนี่ครับ ริ้วจีวรริ้วจีวรริ้วสังกตินะครับเห็นไหมเป็นเส้นเป็นบั้งสันเป็นสันนะเป็นสันตั้งๆนะครับ อ่าอันนี้คือ เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับเห็นไหม เป็นเส้นโตๆครับบั้งโตๆประมาณนี้นะครับริ้วจีวร มาดูที่ตัวหนังสือนะครับนี่ตัวหนังสือเห็นไหม มันจะแกะมาแบบ อ่า สวยงามแหละนะครับเป็นเป็นตัวศิลป์ตัวไทยนะครับเออเห็นไหมปลายหางปลายหัวอะไรนี่ถวัดนะครับเห็นไหมปลายหางถวัดขึ้นนะครับ แต่ ผิวพื้นผิวของตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเหมือนผิวมะกรูดเห็นไหมตรงคำว่าหลวงเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมตรงคำว่าหลวงเนี่ยจะเห็นชัดมากนะครับ จะเหมือนผิวมะกรูดนะครับเป็นเม็ดเป็นผดเห็นไหมนี่นะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับเป็นเม็ด เป็นกรุกกระกรุกกระเหมือนผิวมะกรูดนะครับแล้วก็จะมีพวกผดนะเห็นไหมผดเหนือตัวตัวทหารนี่ผดล่างด้านล่างหอหีบตรงวงเล็บนะครับผดเยอะนะครับนี่เหนือเหนือวอแหวนเห็นไหมเหนือวอแหวน นี่นะครับผดเยอะนะครับผดเยอะเหนือคอควายก็มีนี่ผดจะเยอะนะครับนี่ผดนะอ่ะประมาณนี้ตัวหนังสือ แล้วก็ดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ เห็นไหมขอบเหรียญ ก็เหมือนผิวมะกรูดนะครับเป็นผดคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเป็นเม็ดคลุกคลักคลุกคลักเหมือนผิวมะกรูดนะไม่เรียบนะครับพื้นเนี่ยไม่เรียบนะครับ พื้นไม่เรียบนะครับลักษณะก็คือเหมือนเขาแกะด้วยเลเซอร์นะเครื่องยิงเลเซอร์นะ เออ ประมาณนั้นนะครับด้านหน้าอ่ะพลิกดูหลัง ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ พื้นเหรียญแบนตึงเรียบนะครับแต่เส้นเสี้ยนไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มันจะมีผลนะครับนี่ดูโดยรวมนะครับเห็นไหม พื้นเหรียญตึงเรียบนะครับแบนตึงเรียบนะครับแบนตึงเรียบนะแบนนะไม่บวมนะครับแบนนะไม่บวมเห็นไหม เห็นไหมแต่เส้นเสี้ยนเนี่ยไม่ค่อยคมนะครับเส้นเสี้ยนเนี่ยไม่ค่อยคมนะครับแล้วก็มันจะมีผดนี่โผด นี่โผดนะครับนี่โผดเห็นไหมผดผด ตรงไหนอีกผดมีอีกไหมนี่ผดเห็นไหม พื้นเหรียญเนี่ยมีผดเยอะนะครับนี่ผดนะครับนี่ปีพศการสร้างนะสองห้าสามห้านะครับก็ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบปีนะครับ แล้วก็ ดู การแกะตัวยันนี่ตัวยันเส้นยันนะครับหนาหนาโตโตหนาหนานะครับโตโตหนาหนาแล้วก็ พื้นผิวของยันเนี่ยมันจะเป็นผิวมะกรูดนะครับเหมือนผิวมะกรูดนะครับสังเกตดูนะ เห็นไหมเหมือนผิวมะกรูดเลยนะครับเหมือนผิวมะกรูดเลยนะครับขรุขระขรุขระนะครับ ตัวหนังสือต่างๆก็เหมือนกันนี่เห็นไหมเหมือนผิวมะกรูดเลยนะครับ ขรุขระขรุขระนะครับเป็นเม็ดขรุขระนี่นะครับนี่สังเกตดูนะ นี่นะครับจะเห็นชัดมากนะด้านหลังนะครับ ตัวโตๆหนาๆลักษณะการแกะนะตัวโตหนาๆแล้วก็จะเป็นผิวกรุขระกรุขระแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ขอบเหรียญ นี่ขอบเหรียญก็เป็นผิวกรุขระนะครับเห็นไหม ขอบเหรียญเนี่ยเป็นผิวกรุขระกรุขระนะครับ สังเกตดูนะ เห็นไหมนี่นะขอบเหรียญโดยรอบเหรียญเลยนะครับเหมือนผิวมะกรูดนะครับ เหมือนผิวมะกรูดนะครับสังเกตดู อ่าแล้วก็รูเจาะหูเหรียญนะครับพระรุ่นนี้รูเจาะเนี่ยมันจะโตโตบานบานนะครับโตโตบานบานอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมรูเจาะโตโตนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ดูตัวตัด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  ฟุบนี่ตัวตัด นี่ตัวตัด เห็นแล้วนะครับนี่ตัวตัด ประมาณนี้นะพลิกอีกฝั่งหนึ่ง ฟุบฟุบฟุบ อ่ะ เห็นอะไรบ้างนี่ตรงนี้ หนึ่งเส้นคู่ ฟุบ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 อ่ะไม่ต้องดูเยอะตัวตัดปวดหัวดูจุดนี้จุดเดียวพอนะเห็นไหม นี่ประมาณสัก เกือบเกือบสิบเอ็ดนาฬิกานี่เห็นไหมพลิกมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะ พลิกมาเกือบเกือบสิบเอ็ดนาฬิกานี่เห็นไหมครับ นี่เห็นอะไรไหม ประมาณนี้เลยนะครับมีหลายซี่มีหลายร่องนะครับเรียงกันอยู่นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับเดี๋ยวส่องให้ดู นี่เห็นไหมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนะ เกือบเกือบสิบเอ็ดนะ ประมาณสิบครึ่งนะ ประมาณสิบครึ่งถึง สิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องดูตรงนี้ ดูตรงนี้พอนะครับ ดูตรงนี้พอ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวตัดโดยประมาณนะครับ จุดอื่น นี่ก็จุดอื่นก็ก็ตัดแบบหยาบๆนะครับ หยาบๆ ตัดหยาบๆนะ ไม่ค่อยละเอียดนะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับ หยาบมากนะครับ ดูจุดเดียวพอตัวตัดนะครับ จำแค่หนึ่งจุดนะครับ นี่ครับ สิบนาฬิกาฝ่าๆนะ ฝ่าๆ ไม่ถึง ไม่ ไม่ถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะ แต่ก็เกือบเกือบนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวตัดเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพร้อม วัดกระช่องเปี่ยมราษฎร์นะครับ อ่า ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ขออภัยน้อมรับคำติชมนะครับ ใครมีพระเครื่องก็ยินดีรับซื้อรับเช่าเนาะ ยินดีรับซื้อรับเช่า นี่นะครับ นี่ นี่ อ่า ก็ อ่า ค้นหา ไอ ดี ไลน์ นะครับ ด้วยเบอร์โทรนะครับ นี่ เอา เอาเบอร์โทรเนี่ยใส่ใน ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ อ่า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สะดวกมาก นี่ สแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับ จะขึ้นไลน์ผมนะ ใครมีพระเครื่องก็ยินดีรับซื้อรับเช่านะครับ ยินดีรับซื้อรับเช่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแสงบล็อก บล็อก อ่า ชามัง เออ บล็อกชามังนะครับ บล็อกชามัง แล้วก็สภาพไม่สวยนะ ผมก็เคยทำคลิปนะครับ หลวงพ่อแสง วัดไอเตา ทั้งเลแบน ทั้งชามังนะครับ บล็อกนิยม บล็อกธรรมดาเนี่ย เคยทำคลิปไว้นะ ใครอยากจะศึกษาก็ลองค้นหาดูนะ ขอลองค้นหาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาด ประการใดก็กราบขออภัยนะครับ กราบขออภัยน้อมรับคำติชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีพระเครื่อง อยากจะแบ่งปันก็ยินดีนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับ ถ่ายรูปพระรวมๆมาก็ได้นี่ รวมๆมาแบบนี้นะครับ นี่นะ ถ่ายรวมๆมาแบบนี้เลยนะ ถ่ายรวมๆมาแบบเนี้ยนะครับ ถ่ายรวมมาเลย ถ้าเกิดว่าผมสนใจองค์ไหนนะ ผมก็จะบอกไปที่เรา เออ ผมอยากดูองค์นี้เป็นพิเศษ อยากดูองค์นี้เป็นพิเศษ เออ อะไรก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ